วยจริงๆนะคะทุกคนขอบอกสวยค่ะกำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ สวัสดีสวยจริงๆนะคะทุกคนขอบอกสวยค่ะกำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน ดอกเข็มสวยไหมคะสีเหลือง สวัสดีนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะเราจะทำคลิปยาวค่ะ ไปดูดอกเข็ม สวยมากเลยค่ะหยดน้ำเกาะนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกเกาะนะ อันนี้ดอกตำลึงก็สวยนะคะทุกคน ตำลึงก็สวยค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้คือ ผักทานได้นะคะ ฝักของดอกสลิดก็อร่อยค่ะ หรือว่าดอกขจร โอ้โหมาขึ้นที่ต้นอันนี้ด้วยค่ะ เราสามารถเก็บไปกินได้แล้วนะคะ อยู่ไหนนะตำลึงนี่ค่ะดอกตำลึงก็สวยนะคะ ดอกตำลึงก็สวยค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ดอกเข็มสวยไหมคะสีเหลืองพบกับดอกเข็มสีเหลืองกันค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวยจริงๆนะคะทุกคนขอบอกสวยค่ะกำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ สวัสดี ขอบคุณกันที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีนะคะ Good Monday morning พบกับดอกเข็มสีเหลืองกันค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวยจริงๆนะคะทุกคนขอบอกสวยค่ะกำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ สวัสดีเสียงนกเสียงธรรมชาติเพราะมากค่ะทุกคน สวยไหมคะดอกสีแดงดอกนี้ดอกใหญ่เป็น อยู่ไหนนะตำลึงนี่ค่ะดอกตำลึงก็สวยนะคะ ดอกตำลึงก็สวยค่ะทุกคน เสียงนกเสียงธรรมชาติเพราะมากค่ะทุกคน สวยไหมคะ ดอกสีแดง ดอกนี้ดอกใหญ่เป็น สวยมากเลยค่ะ หยดน้ำเกาะนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเกาะนะ อันนี้ดอกตำลึงก็สวยนะคะทุกคน ตำลึงก็สวยค่ะ ทุกคน นี่คือดอกสลิดหรือว่าดอกขจร เอาไว้ผัดน้ำมันหอยค่ะ อร่อย สวยไหมคะทุกคน ขอมอบดอกเข็มสีเหลืองสดใสนี้ให้กับทุกคนนะคะ สวยจริงๆนะคะทุกคน ขอบอกสวยค่ะ กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ สวัสดีผมดอกเข็มสีเหลืองกันค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวัสดีวันจันทร์นะคะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้คนทุกคนโชคดี วันนี้วันที่10ขอบคุณกันที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีนะคะ 6 กันยายน 2567 ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ เรามาอ๋อ นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้ดอกสลิดค่ะทุกคน สลิดขึ้นมาที่ต้น จ้า โชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ 6 กันยายน 2567 ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ เรามา สวัสดีค่ะทุกคน ดอกเข็มสวยไหมคะ สีเหลือง Good Monday morning สวัสดีค่ะทุกคน ดอกเข็มสวยไหมคะ สีเหลือง ใหญ่มากกว่า ดอกนี้ก็ใหญ่นะคะทุกคน สวยไหมคะ เสียงนกเสียงธรรมชาติเพราะมากค่ะทุกคน สวยไหมคะ ดอกสีแดง ดอกนี้ดอกใหญ่เป็น จ้า โชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ ดอกเข็ม สวยค่ะ ทุกคน นี่คือดอกสลิดหรือว่าดอกขจร เอาไว้ผัดน้ำมันหอยค่ะ อร่อย หรือว่าดอกขจร โอ้โห มาขึ้นที่ต้นอันนี้ด้วยค่ะ เราสามารถเก็บไปกินได้แล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ เราจะทำคลิปยาวค่ะ ไปดูดอกเข็มอยู่ไหนนะตำลึง นี่ค่ะ ดอกตำลึงก็สวยนะคะ ดอกตำลึงก็สวยค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะคะทุกคน อ๋อ นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้ดอกสลิดค่ะทุกคน สลิดขึ้นมาที่ต้น สวัสดีค่ะทุกคน ดอกเข็มสวยไหมคะ สีเหลือง สวัสดีวันจันทร์นะคะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้คนทุกคนโชคดี วันนี้วันที่10ทุกคน นี่คือดอกสลิดหรือว่าดอกขจร เอาไว้ผัดน้ำมันหอยค่ะ อร่อย เสียงนกเสียงธรรมชาติเพราะมากค่ะทุกคน สวยไหมคะ ดอกสีแดง ดอกนี้ดอกใหญ่เป็น ขอบคุณกันที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีนะคะ ถ้าทานอ่อนๆอร่อยนะคะ ทุกคน นี่คือดอกสลิดหรือว่าดอกขจร เอาไว้ผัดน้ำมันหอยค่ะ อร่อย สวัสดีวันจันทร์นะคะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้คนทุกคนโชคดี วันนี้วันที่10ค่ะ อร่อยนะคะ ดอกสลิดหรือดอกขจรมันเขาขึ้นอยู่กับดอกเข็มค่ะ สวัสดีนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ เราจะทำคลิปยาวค่ะ ไปดูดอกเข็ม ดอกใหญ่ที่สุดตอนนี้ ดอกนี้ดอกใหญ่ที่สุดเลยค่ะทุกคน อ๋อ ดอกนี้ค่ะ อร่อยนะคะ ดอกสลิดหรือดอกขจรมันเขาขึ้นอยู่กับดอกเข็มค่ะ สวยไหมคะทุกคน ขอมอบดอกเข็มสีเหลืองสดใสนี้ให้กับทุกคนนะคะ ถ้าทานอ่อนๆอร่อยนะคะ เสียงนกเสียงธรรมชาติเพราะมากค่ะทุกคน สวยไหมคะ ดอกสีแดง ดอกนี้ดอกใหญ่เป็น สวยสดใสมากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 16 กันยายนค่ะ ใหญ่มากกว่า ดอกนี้ก็ใหญ่นะคะทุกคน สวยไหมคะ เห็นดอกสลิดกันไหมคะ เนี่ย ดอกสลิด สวยมากค่ะ อันนี้คือ ผักทานได้นะคะ ฝักของดอกสลิดก็อร่อยค่ะ พบกับดอกเข็มสีเหลืองกันค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวย ดอกเข็ม สวยค่ะ